คำแรก สวัสดีจ้า วันนี้เรามาพบกับสองอ้วน ชาแนลเหมือนเดิมจ้า ตำบักถั่วจ้า อีปูดอง ทอดไก่
เมนูสบายสบายจ้า
สบายอีหลี อันสิว่าอีก็บ่ได้ คุณปู่สี่โต ใส่คุณปู่ดองสี่โต คันที่เว้าเข้ามานั่นก็ โอ้ย ย่านถืกแบนเนาะ ที่ว่า อัน เอ๊ะ ก็บ่ได้เนาะ เผลอเลยว่าคุณปู่ ตำบักถั่ว ทอดไก่พี่น้อง
บ่เว้าหลายจ้า กินเลย
ใหญ่ห้าง เหมือนเดิม หนึ่งตัว เสมอกัน
ไก่กะเหมือนจะหน้าตาดีอยู่เด้อจ้าพี่น้อง แต่ว่าโทษทีจ้า เบิ่งข้างหลัง อาจจะไหม้นิดหน่อย
จะไปโซ่ด้านหลัง โซ่อีปูนี่เห็นบ่นี่ โซ่คุณปู่
บ่กินเป็นตัวแล้วจ้า กินเทื่อละขาก็พอ
จำน้ำ
อย่าจับแฮงแล้วเด้อ มันสิขวม มันสิบ่ได้กิน
แซ่บ ตำบักถั่ว ใส่คุณปู่ เป็นโตเป็นโต คำละโต
มื้อนี้บ่ได้ไปตลาดผักอาจจะน้อยแน่เด้อจ้าพี่น้อง เพราะว่าเฮา
ฝนตก
จ้า เมนูที่แบบมีอยู่ในตู้เย็นอยู่แล้วจ้า เลยจับมาแมทช์กันมื้อนี้ ได้เป็นเมนูนี่ล่ะจ้าออกมา
ทอดไก่ แซ่บๆพี่น้อง ตำบักถั่ว นี่ตำบักถั่ว ใช้คำปมๆ
ดองมันก็แซ่บจ้าพี่น้อง ดองกะปู มีไข่พร้อมด้วยจ้า จ้า
ทอดไข่ ทอดไก่ <coughs> ตำบักถั่ว จุ่มน้ำ แซ่บ ผู้ใดว่าผสมกับบีบเลย
สดชื่น
ส้มอีหลี นี่กะปูดองพี่น้อง
อาจจะมีพี่น้องลางคนเด้อจ้า สงสัยเนาะว่าหน้ากล้องคือกินเป็นตาแซ่บแท้ หลังกล้องกินแซ่บแบบนี้บ่
แบบกัน
เหมือนเดิมจ้า
เดียวกันเลย เป๊ะๆ มือกล้องข่อยจนน้ำลายไหลนำ มือกล้องนี่ ขนาดมือกล้องข่อยนี่ หางเทีย มือกล้องข่อยอดน้ำลายไหลนำบ่ทันนะ แซ่บ
บางทีเป็นหยังคือเฮ็ดคลิปสั้นแท้ ลางเทื่อก็ลิโตนมือกล้องนะจ้า
ตำบักถั่วน่ะ เขาบ่ซดดอก เขาจ้ำน้ำ น้ำย่อยสดๆ แซ่บ นี่ คำใหญ่ๆ คำใหญ่อีหลี เอิ้นลูกมาใส่น้ำอีกก่อน
กินเป็นตาแซ่บคัก ถ้าผู้กินนำอยู่ทางข้างก็เหลียวเบิ่งกันกินก็ โอ้ย น้ำลายไหลคือกันจ้า
นี่ ข้อยเฮ็ดคำเขาเลย นี่ คำหนึ่ง คำสอง กินแม่ไปก่อนแล้วกินลูกนำก้น ข้อยสิกินข้าวแบบนี้ คันเฮาไปกินแฮงเนี่ยมันซ่า มันสิบ่แซ่บ เบิ่งไว้กินเบิ่งใหม่ แบบนี้เห็นบ่ ซุมเจ้าก็มาจังซี่ สอนฮอดวิธีกินข้าวบ่เลย ว่ากินแบบใดค่อยสิแซ่บ นี่เนื้อไก่ แล้วก็ใส่บักถั่วนำ ใส่บักถั่วนำ อยากใส่หยังก็ใส่เข้าไป น้ำแรก
เช็ดน้ำตานี่เผ็ดบ่
คำลูกมันเหมือน
อืดน้ำลายไหลแล้วพอจ้าพี่น้อง ไปผู้กินอยู่ทางข้างขนาดกินอยู่นำกันยังอืดน้ำลายเลย กลืนน้ำลายเลย
คำหลานมันเหมือน ครับ ครับ ข้อยก็อิ่มหมดเลย เพราะว่าข้อยกินคำใหญ่ เพิ่นกินคำน้อย
อันนี้มีคำลูกเนาะ คำหยังก่อ
คำแม่กับลูกกับหลาน
แม่กับลูกกับหลาน อันนี้คำเหลน
ส่วนมากกินข้าวนำกัน มีแต่ข่อยอิ่มก่อน ข่อยอิ่มแล้ว ข่อยสิปิดคลิปได้บัดนี้พี่น้อง
อิ่มแล้วก็ปิดคลิปเนาะ
จ้า
จ้า
กะขอบคุณหลายๆ จ้า
ขอบคุณจ้า
ที่ติดตามเฮา กดติดตามเฮาแหน่เด้อจ้า ได้พี่น้องได้เบิ่งอิหยังแหน่ ฝากมาเป็นกำลังใจให้เฮาแหน่
ฝากกดไลค์กดแชร์นะจ้า กดติดตาม
สองอ้วน ชาแนล
จ้ากดกระดิ่งไว้แจ้งเตือนจ้า
เหมือนเดิมจ้า
เวลาเฮาลงคลิปใหม่ๆ จ้า จะได้เบิ่งตั้งแต่คนแรกหมู่พุ้นละจ้า
อิ่ม ขอบคุณหลายๆ จ้า ขอบคุณจ้า
ขอบคุณจ้า